wantai หรือสินค้าตราแพะ เราคือผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทของใช้และสินค้าเกษตรแห้งค่ะ เราคัดสรรคุณภาพของสินค้าทุกชิ้นก่อนส่งต่อถึงมือคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือโกดังจัดเก็บสินค้าของเราค่ะ บริษัท wantai ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอเมือง ตำบลบ้านเกาะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจสินค้าในเรทราคาส่ง สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ บริษัท wantai international Trading จำกัดนะคะ และก็ได้เวลาเปิดตัวสินค้าน้องใหม่ค่ะ กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าตราแพะ ผลิตจากเยื่อไม้บริสุทธิ์ ผ่านการฆ่าเชื้อ ปราศจากสารเคมี เนื้อกระดาษมีความหนานุ่ม แผ่นใหญ่ ซึมซับน้ำได้ดี อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว ปลอดภัยสำหรับเด็กและทารก คุณลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่า กระดาษทิชชู่ตราแพะ อ่อนโยนทุกสัมผัสค่ะ กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าตราแพะมี 168 แผ่นต่อห่อ บรรจุ 5 ห่อต่อแพ็ค ใน 1 ลังบรรจุอยู่ที่ 10 แพ็ค สินค้าตราแพะทุกชิ้นมีรับประกันคุณภาพสินค้า และมีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะคะ